งัวหายหล่อไม่หยัง
สิไปล้อมเมียง <laughs> เอ้าแม่นบ่ซั่น
คันเป็นภาษาไทยนี่เขาเขาเขาต้องถามว่างัวหายหลอมาลัย
คันภาษาไทยเขาว่าบัวหายล้อมคอก
เออ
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 สิไปล้อมมีหยังงัวหายแล้วสิไปล้อมมีหยัง
อ่า
ล้อมเอาอีหยังเอ้า
อาจารย์ตอบมาจังไดก่อน
บ่ต้องสิไปล้อมหาที่แตกอีหยังเอ้า
อันนี้คืออันนี้คือคำตอบแมันบ่
เอา เออคำตอบ เอองัวหายไปล้อมมีหยังไปล้อมเอาอีหยัง
อันฟังคำถามดีเด้อ
เออ
งัวหายรอมีหยัง อันนี้ขอเฉลยนะงัวหาย
งัวหาย
รอมาลัย
เอา เอาอยากฟังคำตอบตัวกัน
ล้อมอะไรเอ้าคำตอบ
เออ
งัวเจ้าหาย เจ้าก็ต้องไปหอมอีหยัง เจ้าคือบ่ไปนำหา
เอาโอ้ย มันก็คำเดียวกันนั่นล่ะฮะ.